น้ำตาก็ไหลทั้งไห้ทั้งเว้า
ยังได้ครับ
ผ่าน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 สุดยอด
ผ่านไปเลย
สุดยอดเลยครับสุดยอด
<laughs> นี่
ม่วนม่วนครับ
ม่วนแล้วนะมักมักแล้วอันว่านี่ครับ
ครับ มากมากแล้วครับมาก
อ่ะแต่มีเข้า เอ บี แล้วก็หนึ่ง หนึ่งเบียดหน้าสองเบียดหลัง หรือ
วันมึงจำได้เลยก่อนอ่ะวัดวัดอัดวิดีโอให้ได้บ่นี่เวลาต่อมันสิบ่ลง
หรือมัน <laughs> ยังคอยเข้าไปเบิ้งกันได้ครับ
ไอ้ไอ้อัดอัดบอกว่าน้องว่าร้านไว้เด้อ
ครับ เดี๋ยว เขามีสายสัญญาณ สายสัญญาณเอ่อ สายสัญญาณ เดี๋ยวเด้อใช่ มาบอกผมเนี่ยสองแค่นั้นนี่ก็หนาจังสิบ่สองแค่นั้นนี่หลังกันวะ มันไหนเป็นจังซั่นนะ
ก่อน ครับ
หนึ่ง นี่ ข้างข้างหลังแอมเฮาเฮาลิงเอาเด้อ
ครับ
เอาหนึ่งอ่ะหนึ่งมาใส่ A จังซี่สองแค่นั้นนี่หนาสองแค่นั้นนี่หลังกันบ่ครับ เห็นบ่
ครับ
บัดนี้สมมุติหนึ่งเบสหน้าก็ลิงเอาอยู่ท้ายแอม ได้บ่ครับสายสัญญาณพอบ่ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเสียบ
เดี๋ยวผมอ้อมไปเบิ่ง
โอ้เข้าใจกับทางใหม่เพิ่นเด้อ
ตัวเบส
ตัวได้เบสหน้า
เบสหน้า ใช่
ดึงจริงๆดึงออกตัวไหมอ่ะยังไง โอเคเป็นท่ายออกเลย
โทรให้บายคน
โอเคหนึ่งเบสหน้าสองเบสหลังแล้วก็ลิง
โทรตามประธาน ไปใส่นู่นนี่
บาดนี้กลางหน้า สาม
โทรมา
ตัวบนชั้นนั้นหนึ่งอ่าเสียบเลขสามครับ
ใช้สัญญาณบ่พอ
ลิง บ่พออันบ่ครับ
ครับ
บ่พอไอไอเลื่อนเป็นผ้าแล้วอ่ะ เห็นเห็นบ่นะครับอยู่อยู่ไทยอ่ะไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ครับ ไอเลื่อนสวิตช์ไปทางทางนี้ น่าจะเลื่อนอยู่แล้วมั้งอ่าโอเค เลื่อนอยู่แล้ว มานี่ C เสียบเลข C เลยครับ
เบื้องหลัง
นี่เลื่อนเลื่อนเพื่อแล้วหมายความว่า เดี๋ยวได้ครับไอ้เบิ้งได้อช่องสองกันว่ามีสายสัญญาณเสียบแม่นบ่ครับ
ครับ
ช่องหนึ่งเนี่ยเฮาเฮาต้องลิงก์กับช่องสองเนาะปกติเนาะครับ
ครับ
บัดนี้เฮาบ่มีสายสัญญาณเฮาถ้าเฮาเลื่อนเพื่อแล้วช่องสองมันสิดังนำ
ครับ
สัญญาณมันสิโดดมาช่องสองนำ
ครับ
อันนี้คือกันครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นสเตอร์คือ ช่องสองเฮาต้องเสียบสายสัญญาณจังสิดัง บัดนี้ข้างล่างมันมันมันก็เป็นเพื่อแล้วแล้วเฮา เฮาบ่ต้องเสียบก็ได้ ถอดออกก็ได้ครับเอาสายสัญญาณไว้แต่ใส่แนวอื่น แม่นครับ อ่านั่นแหละ ถอดออกเลยก็ได้ อ่าครบแล้ว ถ้าถ้าเราอยากเสียบอ่ะเราเราเราต้องเลื่อนไปเป็นสเตอร์
ครับ
การเลื่อนเป็นบิตอ่ะก็คือก็คือบิตอ่ะบิตก็คือเรา เราสิรวมกำลังแอมป์ทั้งหมดอ่ะ มาออกสายลำโพง อ่าโอเค เสร็จแล้วมั้ยเสร็จแล้ว
ครับ สายสัญญาณบ่ได้ใช้
ตัวนี้บ่บ่เกี่ยวเลยบ่ตัวนั้น
บ่พอ
ตัวใดครับ
ขาดอีกสองเส้นจั่งสิพอ
ที่ว่าถอดออก กับลำโพงตัวนี้
ขาดอีกสองเส้น ได้ได้อยู่
ที่ว่าถอดออก
เกี่ยวกันหมดเลย
มันมันมันนั่งมันเสียตัวนี้ก็ดังกันเบิดคือเขา
หมด
เสียบเสียบกระดังเฮาบ่เสียบได้เฮาเฮาใช้กรณีที่เฮาบ่มีสายลำโพงครับเอ้อเฮาเฮาบ่มีสายสัญญาณ
อืม
สายสัญญาณเฮาบ่พอเฮาก็เฮ็ดอยู่ตูดแอมป์เอา
จังจังเอาตัวนั้นมาพ่วงแม่นบ่
แม่นครับแม่น กันสายสายพ่วงเฮาบ่พอนะ เฮาก็มาเลื่อนอยู่สวิตช์แอมป์ให้มันดัง
เข้าใจเนาะก่อนเนาะ
เข้าใจ
เข้าใจบ่นี่
เข้าใจ
อ่า เสียงฟังเสียงชุดนี้ครับ บอกเลยว่าเนียนๆนะ
เห็นว่าฮักส่ำฟ้า อ้ายก็สิให้เจ็บส่ำฟ้าพู้นติ จั่งได้พาเขามาบุกรุกพื้นที่ โดยบ่ย้านน้องขาดใจ บ่คิดว่าอ้ายสิเฮ็ดกันปานนี้ จักสิทนให้ย่ำยีได้ดนส่ำใด พออยากมุดดินแก่นหนีคนใจร้าย จั่งซุมหมู่เจ้า จักแม่นเวรแม่นกรรมอิหยัง เที่ยวหลังมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เซา น้ำตาก็ไหลทั้งไห้ทั้งเว้า จักแม่นเป็นตาเหลือใจ ขอให้ซุมหมู่เจ้าอยู่แดงมี แสดงความยินดี เป็นเทื่อสุดท้ายแม่น้องสิเกียขี้ดิน ให้กลั้นปานใดอ้ายคงบ่กลับมาแล้วขอให้ซุมหมู่เจ้าได้เป็นคู่ครอง เป็นกิ่งทองใบยกผู้แก้วก็อาจสิมีน้ำตา อีกดนอยู่แล้วแนวเจ็บส่ำฟ้า แค่อ้ายบอกว่าบ่ได้ฮัก น้องก็คงเจ็บคักจักสิสวงมื้อใด เปิดโตเขาให้เขาสำบายใจ ก็ส่ำค่าน้องทางเป็น จักแม่นเวรแม่นกรรมอิหยั งเที่ยวหลังมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เศร้า
โอ้
น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งเว้า
ยังได้ครับ
ผ่านผ่านผ่านครับสุดยอด
ผ่านไปเลย
สุดยอดเลยครับสุดยอด
<laughs> นี่
ม่วนม่วนนะ
ม่วนแล้วนะมักมักแล้วมันป่ะนี่ครับ
ครับม่วน มากมากแล้วครับมากแล้ว
โอ้ยกับเบสสี่ดอก ได้อยู่
ครับ
ต้องมีโครงการไปหกดอกป่ะครับ
ครับ
เออบ่รู้
คิดคิด
<laughs> บ่แน่บ่แน่
บ่แน่บ่แน่ครับ
เอ้ ย
เริ่มเริ่มต้นใหม่เอาส่ำนี้ครับพอพอใจแล้วครับเริ่มต้นใหม่
นี่เริ่มต้นแปดคูณแปด หน้า หน้าสี่หลังสี่นะ
ครับ
หน้าสี่เสร็จหลังสี่เสร็จ
ครับ
นะครับ เอ่อหาดังซ้ำนี่ก็ดังแห้งแล้วเพราะว่ามันเป็นแอมซีชแนลอีกต่างหาก
ครับ
ครับ กะ
พอพอใจครับ
โอเค
ครับ
ขาขากางเกงสั้นอยู่
ครับครับ
ขากางเกงสั้นอยู่ เออ ขนาดเปิดเพลงธรรมดานะ
จักมันเว้นมันกำเอียงเที่ยวหลังมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เศร้า
แต่ว่าผมกันไว้ซ้ำนี่เด้ก็คือ
ครับครับ
ดังแห้งซ้ำนี่แหละ
ครับ
เอ่อ ถ้าแห้งก็นี่คอร์ดมันจะกดไว้
ครับ
เพื่อป้องกัน มันเกินไป
มีแต่ผู้เฒ่าอยากเปิดร้องเพลงนี่เต้นกันนะครับ
<laughs> แต่ว่าก็ไว้ใจบ่ได้เด้ก็แต่อันนี้มันก็ระดับหนึ่ง
ครับครับ
ถ้าเราเฮ็ดกันคักอีหลีมันมันสิบ่น่าฟังมันสิเป็นแบบ กดเสียงจักหน่อย
ครับ
ครับ
สิ
เดี๋ยวจะ
รั่วๆ
แม่นมันมันจะเป็น เอ่อ
ซั่วๆไป
โอ้เอาลิขิตแต้มไว้ให้เพิ่นนะครับ <laughs> ลิขิตแต้มไว้นะ
ลิขิตแต้มไว้เด้อ บ่ให้ ให้เพิ่น เออก็บอกแค่ว่าอย่าเปิดแรงเด้อมันสิห่างไว้จั่งซี้ครับ
ครับ
มันซ่อมแพง นี่ เอาโอเคครับ
อยู่แดนมี แสดงความยินดีเป็นเทื่อสุดท้ายมันน้องสิเกียขี้ดินให้กลั้นปานใดอายคงบ่กลับ มาแล้วขอให้สู้เจ้าได้เป็นคู่ครองเป็นกิ่งทองใบยกคู่แก้วก็อาจสิมีน้ำตา อีกดนอยู่แล้ว ก็แนวเจ็บซ้ำฟ้า
เอ้ย
ลองไปถามมึงครับเนี่ยผ่านบ่ล่ะ
<laughs>
ลองถามเพิ่น
โอ้ได้เพิ่นนั่งคุยกันอยู่หั่นล่ะครับ เดี๋ยว เช็คผลงานเพลงกัน นะ